สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมไปนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องไปนะคะ เรื่องที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ เรื่องฝึกงานของเรานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับหอพักของเราด้วย วันแรกนะคะ เราเราไป อ่าอะไรนะ เข้าห้องพักวันแรก เราเพิ่งได้นอนสองคืน และเป็นวันคืนที่สองนะคะ เราก็อยู่ในห้องไปนะคะ เราไม่ได้ปิดประตูค่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งเราอยู่ในห้องคุยกับเพื่อนงงแงงงแงงงแงแล้วก็เห็นมืออะค่ะ เราเพราะว่าเราเพิ่งซักผ้าเสร็จตากผ้าอยู่อ่า ริมประตูไม่ใช่ริมประตูสิหน้าหน้าห้องน้ำแล้วก็เราเปิดประตูแล้วก็เห็นใช่ไหม พอคุยคุยแบบเราเห็นเงาเงามือนะคะเห็นอ่ากางเกงในเราแบบเวียงเวียงเวียงอยู่แล้วก็เห็นมือ ยื่นกางเกงในเราออกมา แล้วก็เราเรียกเพื่อนเอ้ยนี่มึงช่วยดูหน่อยอันนี้มันอะไรคือตอนนั้นอะเราช็อกไปแล้ว เราขยับตัวไม่ได้แล้วเพราะว่าตกใจมากคือแบบทำอะไรไม่ถูกอะ แล้วก็แบบเฮ้ยมึงมีคนเอายื่นมือออกมามาดึงกางเกงในเราห้องเราอะเป็นแบบระเบียงมันไม่มีอะไรกั้นไว้อะแล้วก็เราเห็นมือพอดีอะเพื่อนก็แบบว่าเอ้ยมึงมึงตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเห็นได้ยินเสียงแบบตึ้งที่ที่แขวนแขวนกางเกงในเราอะมันหักแล้วก็แบบ เราวิ่งไปดูเลยนะแบบ อืม มันไม่มีรอยคนหรือไม่มีรอยตีนไม่มีรอยขาอะไรเลยแต่ กางเกงในอะ ที่ที่แขวนกางเกงในมันหักไปแล้วอะแล้วก็แบบ เอ่อจับได้ว่าเป็นคนข้างๆห้องนะคะแล้วก็เราจะไม่บอกนะคะว่าที่ที่ไหนแต่เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์นานแล้วน่าจะเกิดจากชีวิตเราเองนะคะเจอมากับตัวเลยแล้วก็แบบได้แจ้งความอะไรเรียบร้อยแล้วได้ชดเชยค่าเสียหายอะไรเรียบร้อยค่ะพอย้าย บ้านใหม่นะคะก็เกิด เหตุการณ์ไม่ดีกับเราอีกแล้วนะคะอันนี้เป็น เหตุการณ์ต่อไปนี่ก็จะเป็นความเชื่อของรายบุคคลนะคะซึ่งบ้านใหม่เนี่ยเราเข้าไปอยู่ใช่ไหมแล้วก็คืนแรกเลยเรานอนอะ เราฝันร้ายอะคืนแรกแค่ฝันร้ายพอคืนที่สองก็แบบ เอ้ย เรานอนอยู่คนเดียวในห้องอะแล้วก็เราเห็นภาพแบบเอ่อเพื่อนมันเพื่อนเข้ามานอนกับเราด้วย ซึ่งเพื่อนอะอยู่ห้องอีกห้องนึงแต่เราอยู่ห้องนี้คนเดียว <coughs> เราก็แบบเอ้ยเพื่อนเข้ามานอนแล้วอะไรเงี้ยพอเราก็นอนแบบไม่สนใจอะไรเลยเราก็เห็นแบบเราปิดไฟไงก็เห็นเงาดำๆนึกว่าเพื่อนเดินเข้ามาจะนอนด้วย สักพักแล้วเห็นไม่เห็นไม่ไม่ใช่เห็นดิรู้สึกอะมีความรู้สึกเมื่อ ออกมากอดเราอะไรเงี้ยพอแบบมากอดแล้วฉัน ลืมตา เห็นมือแบบดำมากแล้วก็แบบ เออแบบหนักๆอะรู้สึก หนักตัวหายใจไม่ออกเหมือนโดน ผีอำอะไรเงี้ยก็แบบ อ่านนู่นอ่านนี่เพื่อเพื่อให้มันหลุดจากจากตัวเราแล้วก็แบบ สักนานอยู่นะแบบอยู่กับตัวเราแบบหนักมากแล้วก็แบบฉันเห็นแบบเหมือนเพื่อนเดินมาเห็นแบบเงาดำๆอ่ะ แล้วก็ฉันตื่นขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็แบบไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไร แล้วก็คิดแล้วแหละว่านี่ฉันฝันแน่ฉันฝันแน่แบบ เจอละเจอละเจอไม่ดีละแล้วก็แบบ วิ่งวิ่งไปอยู่กับเพื่อนเลยเพื่อนบอกว่าเอ๊ะทำไมมึงเห็นแปลกๆอะไรเงี้ยตัวแข็งๆอ่ะ แบบฉันก็อยู่เงียบอยู่เงียบเลยในห้องนั้นไม่พูดจาอะไรกับเพื่อนเลย แล้วก็จะไม่บอกเพื่อนนะพอตื่นเช้ามา ฉันก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็แบบว่าเอ๊ะมึงฝันฝันร้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออแล้วก็ต่อมาเพื่อนกลับบ้านแล้วก็เหลือฉันกับเพื่อนอีกสองคนอยู่ในห้อง นอนด้วยกันสองสองคน แล้วก็ เห็นอีกแล้วเห็นแบบเออเพื่อนเปิดเปิดประตูเข้าห้องน้ำไอ้ฉันก็แบบเอ้ยจะไปห้องน้ำด้วยอะไรเงี้ยพอฉันจะลุกขึ้นไปใช่ไหมเห็นประตูปิดแล้วแล้วก็เห็นเพื่อนอยู่ข้างๆอุ้ยฉันบอกว่า ฉันเจอแล้วฉันแบบเจออีกแล้วอะไรเงี้ยก็ฉันก็โทรเพื่อนที่บ้านที่กลับไปอ่ะมึงอะไรเงี้ยฉันเจอกูเจออีกแล้วนะเหมือน เหมือนกับอืมคืนนั้นเลยแล้วก็เพื่อนก็เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวจะไปอะไรนะ ไปดูให้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ฉันฝันร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พอเพื่อนกลับไปดูว่าปรากฏว่าที่นั่นอ่ะ เออสมัยก่อนอ่ะ ที่เคยเคยเคยเป็นอ่า อะไรนะ คนเคยแบบ ตายอ่ะที่นั่นนะเออเคยมีเคยมีคนเสียชีวิตตรงนั้นน่ะ เป็นเรื่องสมัยก่อนแหละเอ่อแล้วก็ได้อ่า ขอเขาว่าจะมาอยู่เฉยๆจะไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างงี้ก็แบบหลังจากนั้นก็นอนสบายแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องของเราก็จบแบบ ทีนี้เอ่อต่อมาก็แบบอยู่สบายแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะอืมอยากจะฝากแบบทุกคน จะอะไรนะจะอยู่ที่พักหรือบ้านใหม่อะไรเงี้ยขอแบบเช็คดีๆก่อนอะไรเงี้ยเออ มันเป็นบทเรียน หนึ่งเลยแหละของเราที่เจอแบบนี้
Double kill.
Double kill.